นี่ครับ ร้าน แล้วมีเหตุการณ์รถชนด้วยครับ เห็นไหมครับรถคันสีฟ้าๆตรงนั้นครับ เป็นคันนั้นนะครับ โดนรถกระบะถอยชนครับ และนี้ก็รถเราครับ
สาวมาหากันดูแม่หน่อย สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามากินร้าน บุฟเฟ่79 บาทก๋วยเตี๋ยวไก่ข้าวมันไก่ข้าวขาหมูนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นข้าวมันไก่ของออกัส ตอนนี้นะครับออกัสจะอิ่มแล้วแต่ว่าข้าวมันไก่ก็ยังเหลือ
นี่ค่ะขาหมู
บะหมี่ออกัสก็ยังเหลือ
ข้าวมันไก่เหลือแต่
ข้าวขาหมูก็ยังเหลือ
ข้าวไม่เหลือแต่ข้าวมันไก่เหลือ
โอเคเดี๋ยวเรามากินกันก่อนดีกว่าครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเอากันอิ่มแล้ว
ลาเป็นหน้ากอง
กินข้าวมันไก่ไม่ได้
ลาเป็นหน้ากองแบบนี้
แล้วก็กินแตงกวากับขังข้าวมันไก่
ลาเป็นหน้า เอาตะเกียบมาให้ไม่เห็นกินเลย
กับกินน้ำ
ไม่เอาตะเกียบไม่เอา
นี
ป๊ากินข้าวขาหมูไป
่
ใส่4 จาน3 จาน4 จานข้าวมันไก่ไปจานหนึ่ง
และ คนนี้ล่ะ แล้วคนนี้ล่ะกินอะไรไปบ้าง
รวมทั้งที่ของเขาด้วยใช่ไหม
กินอะไรไปบ้าง
ก๋วยเตี๋ยวไป2 ชามอ่ะป๊า
เออ ก็คุ้มอยู่นะ
เอามากินอะไรบ้าง
มาม่ากินก๋วยเตี๋ยวลูก
ก็กินข้าวมันไก่มาไม่เอากลับไปหน่อย
แล้วก็ข้าวมันไก่ที่เหลือของกัด
ข้าวขาหมูด้วย
เพราะหนูกินไม่หมดหรอกจานนึง
ก็เลยจะกลับบ้านกันนะคะ
เยอะแยะไม่ถึงอ่ะ
เราก็มาจอดรถกันเสร็จแล้วครับ
ซื้อของมาไง รู้จักไงของอ่ะ
นี่ครับ
โอ้จะซื้อมะม่วง
แล้วจะเป็นมุมสูงครับอันนี้
เอาอยากรู้อยากเห็นกับเขาอีก ไม่มีนั่นหรือเปล่าไม่มีคุณโดนบอกว่าหล่อเลยจะกิน นม รอเล่นเปิดให้หน่อยค่ะ